เข้ามาร่วมบุญได้
ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็อยู่ที่ผาซ่อนแก้วนะครับถ้าเห็นลักษณะนี้ก็จะเห็นรูปว่าหลวงพ่อนะพุทธเจ้าห้าพระองค์
นะเพราะว่าลานแห่งนี้เป็นลานที่สร้างขึ้นมาสำหรับการทำบุญทำกุศลนะ เมื่อเราได้มาทำบุญทำกุศลแห่งนี้แล้วจึงจะเรียกว่า
นะครับที่เรียงอันดับกันอยู่ที่ เขาค้อหรือจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตอนนี้เขามีการใส่บาตรเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับตอนเช้านะประมาณ 7 โมง
บรรลุวัตถุประสงค์ในการสร้าง พระวิหารแห่งนี้ บรรลุวัตถุประสงค์ในการสร้าง
นะเขาจะร่วมกันใส่บาตรที่ผาซ่อนแก้วนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชม
ลานพระวิหารแห่งนี้ขึ้นมา ไม่ใช่เพียงแค่ต้องการเอาไว้ให้
นะครับวันนี้มาพิเศษนิดนึงมันหนาวฮะ
คนมาถ่ายรูปเฉยๆแล้วก็เดินจากไปโดยที่ไม่ได้บุญเลยแม้แต่สักนิดหนึ่งนะ
<laughs> มันหนาวก็เลยต้องแบ่งกายให้
แต่ว่าวันนี้โยมได้
นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นภาพนะที่เขาใส่บาตรนะครับ
ทำบุญ จึงได้บรรลุวัตถุประสงค์ในการมาที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วจึงถือได้ว่าโยมมาถึงวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแล้วโดยแท้จริงนะ ก็
นะครับเป็นบรรยากาศสดๆนะครับ
ขออนุโมทนากับท่านที่ใส่บาตรเสร็จแล้วนั่งรับแดดอุ่นๆไปก่อนนะก่อนที่จะไปรับข้าวอุ่นๆต่อนะ ข้าวอุ่นๆรออยู่
ที่หน้าพุทธเจ้าห้าพระองค์
รับพรเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเข้าไป รับข้าวรับอาหารต่อนะ สักพักหนึ่งตอนนี้แดดกำลัง พอดีเลยอากาศเย็นๆแล้วก็ แดดอุ่นๆแสงยังไม่จ้ามากโอ้สมบูรณ์แบบมากนะ แล้วก็วันนี้อากาศไม่หนาว ก็สงสัยจะเริ่มเข้าสู่ฤดูอุ่นอีกแล้ว มันจะหนาวต้อนรับผู้มาปฏิบัติธรรมเท่านั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ สงสัยจะรับแค่ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมไปแล้วก็อุ่นเหมือนเดิมนะ กลางวันนี่อุ่นมากเลยจนต้องอาบน้ำนะ แต่ตอนนี้ที่ลานพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เนี่ย ไม่ใช่อุ่นเฉยๆนะเป็นความอบอุ่นของชาวพุทธที่ประกอบด้วยพระภิกษุและสามเณรและก็ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาได้ ตั้งอกตั้งใจทำบุญด้วยความเต็มอกเต็มใจด้วยความศรัทธาเต็มอยู่ในใจของพวกเราทุกคนเพราะฉะนั้น ท่านใดที่ทำบุญอยู่ทำบุญเสร็จเรียบร้อยก็ นั่งอธิษฐานจิตรอเลยนะเมื่อกี้อธิษฐานจิตไม่ทันพระเดินมาถึงก่อนนะก็นั่งรออธิษฐานจิตรอว่า ด้วยผลแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วนี้ขอให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะขอให้ไปถึงแก่บิดามารดาครูบาอาจารย์ญาติพี่น้องไปถึงแก่คู่กรรมคู่เวรที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมาเคยทำบาปทำกรรมด้วยกันมา ให้ท่านเหล่านั้นได้มีส่วนบุญเหมือนประหนึ่งว่าท่านได้ทำบุญด้วยตัวของท่านเอง
เขายังใส่บาตรอยู่นะครับท่านผู้ชมพาผู้ชมมาชมบรรยากาศนะที่
แล้วก็ ขอให้ บุญนี้ไปตัดรอน วิบาก
ผาซ่อนแก้วนะครับตอนนี้นะครับเขากำลังสร้างพระนอนนะองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะ 108 เมตร
กรรมทั้งหลายให้เป็นอโหสิกรรมทั้งหมด แล้วก็ ให้ท่าน
สร้างแล้วก็มีอาคารจอดรถอยู่
มีความสุขมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่าตอนที่ท่านเป็นอยู่นี้
500 คันที่จอดได้นะครับ
ตอนนี้พระภิกษุสามเณรก็
เป็นบรรยากาศนะครับตอนเช้า
ได้ รับ อาหาร บาตรเสร็จเรียบร้อย ก็ขอเรียนเชิญญาติโยมหันหน้ามาทางพระภิกษุสามเณรแล้วก็
เหมือนตอนเช้าที่เขา รับบาตรนะหรือใส่บาตรนะครับที่ผาซ่อนแก้วนะบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้
จะได้รับพรพร้อมกัน ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลาย
น่ามาเที่ยวฮะเห็นผมแต่งตัวไหมครับว่ามันหนาว
ได้ มาทำบุญตักบาตรที่ลานหน้าพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
หลายคนเขาก็หนาวนะแต่บ้านเรายังร้อนอยู่
เพื่อรับอรุณในเช้าวันนี้ขอบุญกุศลทั้งหมดทั้งปวงนี้จงกลายเป็นบุญก้อนใหญ่เป็นบารมีก้อนโต ส่งผลดลบันดาลให้ญาติโยมทุกผู้ทุกนามที่ได้ทำบุญกันในวันนี้จงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความเจริญขอให้ทุกท่านสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติขอให้ทุกท่านเป็นที่รักของเหล่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลายให้เทวดาผู้มีศักย์ใหญ่มีอานุภาพมากมีฤทธิ์มีเดชมากจงมาปกปักรักษาคุ้มครองให้มีความสุขทั้งกายสุขทั้งใจสุขทั้งกลางวันทั้งกลางคืนทั้งหลับทั้งตื่นนั่งนอนยืนเดิน
นะอันนี้ก็ รับพรนะฮะจากหลวงพ่อนะฮะบรรยากาศสดๆจาก ผาซ่อนแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์
ไม่ว่าจะเดินทางไปในที่ใดเดินทางปลอดภัยเดินทางกลับบ้านด้วยความราบรื่นปลอดภัยไม่ว่าจะไปที่ใดก็ขอให้มีคนเคารพรักใคร่ยำเกรงให้ความเกรงอกเกรงใจให้ความสะดวกสบายในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อเกิดไปในภพชาติใดๆก็ตามก็ขอให้ได้เกิดในบวรของพระพุทธศาสนาเกิดในปฏิรูปประเทศขอให้ได้คบแต่กัลยาณมิตรอย่างเดียวเท่านั้นคนภัยคนพาลคนไม่ดีแม้แต่เพียงคนเดียวก็อย่าได้พบอย่าได้เจอให้ได้ทำแต่บุญใหญ่ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งหมดสิ้นอายุขัยเหมือนพระ